ฉันมีชื่อว่าเอียดน้อยพ่อตั้งให้ ฉันเกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฉันเป็นลูกคนสุดท้องของพ่อแม่ พ่อฉันชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนแม่ของฉันชื่อสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อฉันโตพอเรียนได้พ่อของฉันได้ให้ฉันไปเรียนต่างประเทศแต่ยังเรียนไม่จบพ่อของฉันก็เสียชีวิตในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ฉันจึงต้องกลับบ้านเพื่อมางานศพพ่อของฉัน หลังจากที่พ่อเสียแล้วพี่ชายคนโตของฉันได้ขึ้นครองราชย์มีชื่อว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากเสร็จงานศพพ่อฉันแล้วพี่ชายของฉันก็ได้ส่งฉันกลับไปเรียนหนังสือตามเดิม หลายปีต่อมาฉันเรียนจบและได้กลับมาบ้านพอถึงบ้าน แม่ของฉันอยากให้บวชฉันก็เลยต้องบวช ตอนฉันบวชมีข่าวว่าพี่ชายคนโตของฉันไม่มีทายาทและพี่ชายคนรองของฉันจะได้ครองราชย์สืบต่อ เจ้าอาวาสบอกให้ฉันบวชต่อเพราะถ้าลาสิกขาไปแล้ว คงไม่มีตำแหน่งสำคัญให้รับราชการเพราะฉันมีพี่ชายเยอะ เจ้าอาวาสบอกว่าถ้าฉันบวชต่ออาจได้เป็นถึงสมเด็จพระสังฆราชเจ้า แต่ฉันปฏิเสธเพราะฉันมีคนรักไม่ต้องลาสิกขาไปแต่งงานด้วย หลังจากนั้นฉันได้ลาสิกขาเพื่อไปแต่งงานกับคนรักที่ชื่อว่ารำไพพรรณีแต่เวลาผ่านไปพี่ชายคนโตฉันก็ไม่มีทายาทและพี่ชายร่วมมารดาของฉันก็สิ้นไปหมด ทำให้ตอนนั้นฉันเป็นรัชทายาทที่ต้องนั่งบัลลังก์คนต่อไป แต่ฉันยังไม่ได้เตรียมใจไว้เลย แต่แล้วก่อนที่พี่ชายของฉันจะเสียเมียของเขาได้ตั้งท้องและคลอดออกมาเป็นผู้หญิง หลังจากที่พี่ชายฉันรู้ว่าได้ลูกผู้หญิงผ่านไปหนึ่งวันพี่ชายคนโตของฉันก็เสีย ทำให้ฉันผู้ที่ไม่เคยคิดและไม่ได้ตั้งตัวที่จะเป็นกษัตริย์ จึงได้รับหน้าที่เป็นพระมหากษัตริย์ตามโบราณราชประเพณี